ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 9 เดือน 9 2563 มาดูลุงเริ่มทิศอาจ ต่อตัดกระดาษตอนที่ 5 ลายที่ 6 ไปกันเลยครับ
เธอไปตรงไหนมาผู้ใหญ่เพียว
อ๋อนี่ผู้ใหญ่เหรอ
เออผู้ใหญ่เพียวลูก
ลูกตาชู
ผู้ใหญ่สู
เออ
อ๋อ ผู้ใหญ่เพียว
พ่อก็เป็นผู้ใหญ่ลูกก็เป็นผู้ใหญ่ได้เสื้อสายกัน
เอาบูจักเพิ่งก็เห็น
อืม
จักแต่พอรู้จักตาชู ครูสืบไอ้ชาย
อืม
รุ่นเดียวใกล้ชายเฮา
เออ เฮ้ย
ลุงลินบอกนาตรงผู้ใหญ่ ชูถามอยู่เขาเอิ้นนาพระตาด้วงวะ
อันไหน
ลุงลินบอกว่านาแถวนั้นเขาเอิ้นนา พระตาด้วง
นาทงไหนไว้นะ
เขาก็เลยจับเป็น
หนู
ตาด้วงเป็นต้นตระกูลน้อยท่าช้างซะเลย
ก็บ่แม่นแล้วเหรอ
ตัดกระดาษอะ
สวัสดีครับ
อืม
เห็นคลิปหรือยังน้อยท่าช้าง
ยังเลย
ไปดูเคยดูคลิปช่องนี่บ่ Pakai Thongsankhan
อ๋อก็เป็นแต่เขาบอกได้เปิดแต่ว่า
นั่นเพิ่งลงคลิป
อ๋อ
ตระกูลน้อยท่าช้างไปตะวันเนี่ย
อ๋อ
เอา นาที่มันมีพ่อทำอยู่ให้มันเอิ้นเขาเอิ้นนาพระตะด้วงลุงลินบอกนะ
นาทงไหน
รู้จักบ่
หาร้านยาแล้ววะ
เขียว อ๋อนาระยะ
อืมเรือนยาพัตะดวง
เออ
เออแต่
เออ
อ่
ดองเกี้ยวยาด้วยนะ
เออก็เลยเอาตะด้วงนี่เป็นต้นตระกูลน้อยท่าช้างเลย
า
เออ
เพราะว่ามีซื้อ เป็น แล้วก็หมา ไล่ให้มีห้าสาย น้อยท่าช้างอ่ะมี จอนนี่ปูทวด
เออ
นี่จุน แล้วก็จอนนี่มีพ่อเฒ่ายี่แม่ย่าพึ่ง จอนแล้วก็มีซุมอยู่ท่าสร้างห้าสาย ไปไล่ดู คลิปมันไล่ดูเรียบร้อยแล้วเจอกันหมด
เออเดี๋ยวไปดู
ตามดีจัง
ทิศอาจจบไปแล้วแล้วก็มาน้อยท่าช้างเพราะว่าน้อยท่าช้างนี่ไม่เท่าแสนน้อยท่าช้างไงก็เลยไล่น้อยท่าช้างถัดมา ถัดไปไล่ส่วนสอนเพราะไม่ยาเมยส่วนสอน
ตกมีลุงผาแล้วเนาะส่วนสอนลุงโพด
อ่า ไอ้ของตะแก้วเจอแล้วแต่ว่าตะแก้วยังบ่เจอก็ใคร <laughs> ยังบ่แมทกัน <laughs> เพราะเจอ เริ่มจาก ลุงแจ่วไหมลุงแจ่ว ลูกป้าเจียมกับลูกไม่ยับพึ่ง กับน้อยตาสร้างก็เลยไล่ไปตะรูปเลยไล่ขึ้นไป หลายหลายชั้น แล้วมาเจอลุงลินคนสุดท้ายนี่ลุงลินบอกว่า นาพัตตะด้วงเอ๊ะหมาจากไหนพัตตะด้วง บ่มีขายก็เอาไปไหว้ทางบนเลยไหว้คนเดียวเลยเป็นต้นตระกูลเลยพัตตะด้วง <laughs> ลุงลินบอกว่ามันมีนาอยู่หันเขาเอิ้นชื่อนาพัตตะด้วง แล้วมันบ่มีใครเป็นรุ่นก้อนๆกันแล้วเอาเป็นต้นตระกูลซะเลยชื่อด้วงเลย
อืม
ของทิศอ่านมันมีคำว่าข้อเป็นต้นตระกูลด้วย
เพียวใครตัดไม้อยู่ เงียนยังดังอยู่ในสวนผู้ ปหลับรั้วสวนใครดังอยู่
สอนยังไงครับ
มันแม่นมวยเลยเสามาตัดแม่นบอก
โอ้
ต้นมะม่วงน่ะ
บ่ได้อยู่บ้านวะนี่
ใกล้จะใกล้ซาดน่ะ
หมูลุงเลิศหมูลุงเลิศตัดไม้เลี้ยงนะ
อ๋อ เมนล่างนั่นน่ะเห็นใครน่ะ เออลุงหั่นลากไปอยู่สักที่นึง
เอ๊ะได้สีหลายเนี่ยจะว่าวันนี้หลายที่ทีเงี้ย หมดเวลาเลย
เด็กก็เป็นแบบเปียกโกงกบประทันละ
<laughs> ยังไม่ได้เอาเนี้ยไม่ให้ไกลเลยเหรอ
ลุงทินมานั่งกินเหล้าก้อนไหมเนาะ
อยู่ไหนไกลอ่ะ
ไกลอยู่บ้านไปแล้ว บ้าน
ท่านี่พอดีกับผู้ใหญ่ตูมาจากตรงไหนเนาะ
นัดกันวันนี้วันนี้
ท่านี่มันย้อนวงกบมึงนี่แล้วกูยังไม่ได้กินเหล้าอ่ะสู้กัน <laughs> หัวเราะกันกับลุงทินว่าใจเย็นๆเป็นกินเป็นกินลุงทินก็ยังไม่กินดอกกัน
อืม
เลยยังว่าเอาไปว่าเผียว
นะ ยังบ่ได้สั่งบ่มี ยังบ่ได้เล่นน้ำยาผีวะ
ไม่มี ก็ บอกว่า รับให้กูได้ เราไม่ให้เลยกูไม่ได้ไปกูสักที
ไปที่ไรลืมเอาไปให้ทุกทีแล้วนะ
อันนี้ลายที่สี่ นี่ก็เอินลายเอาอธิบายดู <laughs> ลายนี้ละ
เดี๋ยวแล้ว
หลายจุกไว้ลูกนี้อะละ
หลายนี่ละ
<laughs> ลายนี้ละ อันนี้ลายที่สี่ โอ้แล้วแกตัด
เดี๋ยว หลายห้างแล้วเนี่ยตอนนี้
แกตัดละเอียดเนี่ยแก ลุงเจนถ้าตัดโมเมนต์ละเอียดอย่างนี้
เดี๋ยวหลายหลายบละเอียดแล้วดิ
ต่อไปอ่ะ
ผลึกๆเลยแล้ว
อันนี้ลาย
อันนี้เป็นภาพนิ่ง ให้ดูลายกันชัดๆหน่อย
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับสวัสดีครับ